สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ซึ่งก็มีคนบันเทิงหลายคนนะครับ ออกมาช่วยวิกฤตโควิดในครั้งนี้ อย่างพี่บุ๋ม ปนัดดาครับ ก็ได้นำรถพยาบาลจากองค์กรทำดีเนี่ยไปช่วยรับผู้ป่วย เนื่องจากมีปัญหารถโรงพยาบาลรับส่งผู้ป่วยไม่เพียงพอครับ นอกจากนี้นะครับยังจะช่วยในส่วนอื่นๆ เช่นซื้อผลไม้หรือวัตถุดิบจากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปทำอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงการบริจาคชุด พี พี อี แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยครับ
จำนวนผู้ป่วยเนี่ยเยอะแต่จำนวนรถเราอ่ะตอนนี้ก็สามคันโดยแบบเป็นแรงดันลบอะนะคะเพราะว่ารถประเภทนี้ต้องทำพิเศษขึ้นมานะคะมากกว่ารถพยาบาลที่ที่เรามีทั่วไปอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าน้องๆเนี่ยก็ต้องมีการปรับและก็แต่งรถนะคะเพื่อที่จะทำในการขนย้ายผู้ป่วยโควิดโดยเฉพาะจำนวนผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจำนวนคือคือทวีคูณมาเรื่อยๆดังนั้นที่ผ่านมาน้องๆเนี่ยยังไม่ค่อยได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวเลยนะเราเองก็ยังสู้นะคะเพราะว่าจำนวนตัวเลขของผู้ป่วยเยอะมากแล้วล่าสุดเนี่ยเราได้ข่าวว่าผู้ป่วยนะคะพอได้เตียงแล้วก็ไม่รู้จะเอารถคันไหนไปไปรับเขาเขาก็เลยขึ้นรถแท็กซี่ไปมันก็เลยก่อความเดือดร้อนด้วยนะคะโดยการที่ผู้ป่วยเองเนี่ยพอขึ้นแท็กซี่ไปแท็กซี่ก็ต้องโดนกักตัวผู้โดยสารที่ขึ้นรถในวันนั้นคันนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงต่อใช่ไหมคะมันเป็นการแพร่กระจายของเชื้อดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทีมองค์กรทำดีโดยรถ Standby Ambulance ของเราเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าขอร่วมในส่วนนี้โดยที่ถ้ารู้ว่าได้เตียงแล้วชัวร์ๆแล้วนะคะรถ ambulance ของพี่เนี่ยก็จะไปรับทางองค์กรทำดีเองก็กำลังจัดแจงในเรื่องของตะกร้ากำลังใจพวกอาหารแล้วก็ผลไม้จากตลาดที่คนไม่ค่อยเดินกันนะคะเพื่อช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าและเอาไปให้ตามโรงพยาบาลต่างๆด้วยถ้าแนวหน้าของเราคือหมอและพยาบาลที่เป็นฮีโร่ของพวกเราเนี่ยถ้าเขาล้มเราล้มดังนั้นเราต้อง back เขาให้ดีที่สุดแล้วก็พี่ขอทำในส่วนที่พี่พอทำได้ พี พี อี ก็ยังส่งอย่างต่อเนื่องสิบคันรถแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสพรุ่งนี้อีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะต้องไปลุยเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ อาทิพี่บอล เชิญยิ้มนะคะ และพี่ยูริ สุกานดาภรรยาค่ะ ก็ได้บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลหลายแห่ง โดยภรรยาของบอล เชิญยิ้มนะคะ ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่าจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยูกับพี่บอลขอร่วมช่วยบริจาคเงินสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ที่สู้กับวิกฤตในตอนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านค่ะ นักแสดงสาวจูน นาตาชานะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียประสานงานช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดที่ยังรอเตียงไม่ได้รับการรักษาให้ลงชื่อพร้อมช่องทางติดต่อกลับไว้ใต้โพสต์ของนักแสดงสาวได้เลยค่ะ
ด้านของนักร้องสาวกระแต อาร์สยามนะครับก็ได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับโรงพยาบาลราชวิถีครับและเตรียมซื้อชุด พี พี อี อีก หนึ่งพัน ชุดกระจายให้กับโรงพยาบาลหรือว่าพื้นที่ที่ขาดแคลนช่วยผู้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั่นเอง พร้อมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับและที่สำคัญขอชื่นชมและให้กำลังใจกับทีมคุณหมอทีมแพทย์ทุกหน่วยงานที่เสียสละและคอยดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่มาตลอดด้วยครับ สำหรับแม่เอ๋ประภาศรีครับภรรยาน้าค่อมก็ได้ทำบุญไถ่ชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์โดยระบุว่าบุญกุศลที่ลูกได้ไถ่ชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์นี้ลูกขออุทิศให้นายอาคมปรีดากุลและลูกหลานของข้าพเจ้าให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บในเร็ววันนี้ด้วยเถอะ ด้านลูกสาวคุณไอซ์นะครับก็ได้เดินทางไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้คุ้มครองและให้อาการของพ่อค่อมดีขึ้นอีกด้วยครับ
อัปเดตอาการของคนบันเทิงที่กำลังรักษาตัวอยู่ณขณะนี้นะคะ คุณเออัญชลีค่ะ ก็ได้โพสต์คลิปนะคะ แจ้งข่าวดีผ่านอินสตาแกรมว่าเจ้าตัวนั้นได้กลับบ้านแล้ว หลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาลมาประมาณ สิบห้า วัน พร้อมขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่รักษาทั้งตัวเธอเองและลูกสาวจนหายค่ะ หลังจากนี้นะคะ เจ้าตัวก็จะกักตัวและรักษาปอดให้แข็งแรงที่บ้านอีก สิบสี่ วัน
วันนี้นะคะเอก็มีข่าวดีค่ะ เอจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ กับน้องเอวี่ค่ะเอต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ทุกๆคนนะคะ เจ้าหน้าที่นางพยาบาลพี่ๆที่ดูแลรักษาให้เอกับน้องเอวี่หายขาดนะคะ ของเอเนี่ยค่อนข้างจะมีไข้ขึ้นสูงอยู่ สามสี่ วันแรกๆ ปอดไม่ค่อยดี มีปอดอักเสบนะคะ จนได้ยารักษาแล้วก็อาการเริ่มดีขึ้นถึงตอนนี้แล้วคุณหมอบอกว่าเอก็เกือบเป็นปกติแล้วนะคะ ก็จะต้องออกไป กักตัว รักษาปอดนะคะ ให้มันแข็งแรงอีกสักประมาณ สิบสี่ วัน ก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ หลังจากนี้ไปก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ใครที่ป่วยตอนนี้ก็สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ มีอะไรก็ช่วยกันนะคะ สู้ๆทุกคนนะคะ
และสำหรับกรณีของนักแสดงหนุ่มชื่อดังคุณเตตะวันนะครับที่ได้ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับล่าสุดครับทางต้นสังกัดอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้ออกมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไทม์ไลน์และการเดินทางของนักแสดงหนุ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนอย่างละเอียดเลยครับ ซึ่งในไทม์ไลน์ดังกล่าวนะครับพบว่าเจ้าตัวได้เอาของไปให้ออฟจุมพลที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน แล้วก็คาดว่าได้รับเชื้อในวันดังกล่าวนั่นเองครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ